สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเมื่อเอ่ยชื่อของจังหวัดยโสธรแล้วนะครับนอกจากจะเป็นเมืองแห่งบั้งไฟแล้วและก็ยังเป็นถิ่นฐานบ้านเกิดของดาราตลกชื่อดังก้องฟ้าเมืองไทยนะครับอย่างคุณหม่ำจกมกครับแต่น้อยคนนักที่จะรู้ครับว่าในวันนี้วิสัยทัศน์ของการพัฒนาจังหวัดยโสธรนั้นตั้งแต่ปี 2557 ถึง 2560 นั้นนะครับได้มีการกำหนดให้มีเรื่องของเกษตรอินทรีย์นะครับโดยเฉพาะเรื่องของข้าวอินทรีย์นั้นเป็นตัวนำไปสู่มาตรฐานสากลนะครับโดยในวันนี้รายการรอบภูมิภาคของเรานะครับจะมาติดตามโครงการหนึ่งซึ่งมีรายละเอียดที่น่าสนใจมากครับเป็นการเพิ่มช่องทางในการจำหน่ายข้าวหอมมะลิอินทรีย์ของพี่น้องเกษตรกรชาวจังหวัดยโสธรซึ่งในวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาที่อำเภอไทยเจริญนะครับจะมาดูว่ารายละเอียดของโครงการนี้เป็นอย่างไรและก็จะช่วยส่งเสริมให้พี่น้องเกษตรกรชาวนามีรายได้ที่ดีมากขึ้นได้อย่างไรนะครับรายละเอียดทั้งหมดติดตามได้ในรายการวันนี้ครับ สำหรับผู้ที่จะมาให้รายละเอียดต่างๆนะครับในรายการของเราวันนี้นะครับวันนี้เราได้รับเกียรติเป็นอย่างสูงครับจากท่านผู้ช่วยผู้อำนวยการสำนักงานธกส.จังหวัดยโสธรนะครับท่านผู้ช่วยผู้อำนวยการณรงค์นะครับผมสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมก่อนอื่นให้ท่านเล่าให้ฟังก่อนดีกว่าว่าที่มาที่ไปของโครงการนี้นี่มันเริ่มต้นขึ้นมาได้ยังไงครับ
ครับสำหรับโครงการไรบัดดี้
ครับ
หรือโครงการคู่บุญข้าวเนี่ยเป็นความร่วมมือ ของธกส.
ครับ
กับเครือข่าย พันธมิตรที่ร่วมกันทำงาน
ครับ
หนึ่งในนั้นก็จะมีทางไปรษณีย์ทางสกต.และก็ทางครอบครัวข่าวสาร
ครับ
เนื่องจากว่า โครงการนี้เนี่ยต้องการให้ตัวเกษตรกรเนี่ยผู้ผลิตข้าวอินทรีย์โดยเฉพาะของจังหวัดยโสธรเนี่ย
ครับ
เรามีพื้นที่ผลิตข้าวอินทรีย์ถือว่า ค่อนข้างที่เป็น ดีที่สุดของประเทศ
อ๋อ
นะฮะเราต้องการที่จะสื่อให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว
ครับ
ส่งมอบข้าวไปถึงผู้บริโภค นะครับเพราะฉะนั้น
อ๋อ
โครงการเราก็คือว่า เกษตรกรเราต้องการผลิตข้าวหอมมะลิอินทรีย์คุณภาพ
ครับ
ส่งมอบให้ผู้ผลิตอย่างมีคุณธรรม
อ๋อ
คำว่าคุณธรรมเนี่ยหมายถึงว่ามันเป็นคุณธรรมของตัวเกษตรกรเอง
ครับ
ซึ่งผลิตข้าวอินทรีย์เนี่ยซึ่งมันจะต้อง มีข้อปฏิบัติค่อนข้างที่จะมาก
กระบวนการขั้นตอนต่างๆครับ
กระบวนการใช่นะฮะซึ่งมันจะมีขั้นตอนอยู่ประมาณ33 ข้อ
โอ้โหเยอะเหมือนกันนะ
ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือว่าต้องปลอดสารพิษ
ครับ
เพราะฉะนั้นคุณธรรมก็คือว่าตัวเกษตรกรเนี่ย เขาต้องการอยากให้สิ่งดีๆจากเขาเองไปส่งถึงผู้บริโภค
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเราก็เลยในส่วนของธกส.
ครับ
ก็เลยต้อง มาดำเนินการ โดยเป็นตัวกลาง
ครับ
เพื่อที่จะส่งมอบข้าวคุณภาพนี้ให้ถึงผู้บริโภค นะฮะ
อืม
ซึ่ง ที่เราเลือกเอาตรงจุดนี้
ครับ
ชุมชนต้นแบบเศรษฐกิจพอเพียงบ้านโนนบ้านใหม่อำเภอไทยเจริญเนี่ยเนื่องจากว่าชุมชนนี้เนี่ยมีจุดเด่นในเรื่องของการผลิตข้าวอินทรีย์
ครับ
เนื่องจากว่าชุมชนนี้เนี่ยสามารถที่จะผลิตปุ๋ยอินทรีย์ใช้เอง
อ๋อ
นะฮะ ซึ่งปุ๋ยอินทรีย์ที่ใช้เนี่ย ส่วนประกอบ ก็คือจะใช้มูลสัตว์
ครับ
เป็นส่วนประกอบหลัก ตัวหนึ่ง ซึ่งจะเป็นการลดต้นทุนก็คือจะใช้น้ำหมักมูลสุกร
ครับ
เอาน้ำขี้หมูนี่แหละมาเป็นส่วนผสมในการที่จะผลิตปุ๋ยอินทรีย์
อ๋อ ครับ
คุณภาพสูงซึ่งที่นี่ รู้จักกันในชื่อปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยพลังหมี
ปุ๋ยพลังหมีอ๋อนี่เป็นชื่อเป็นยี่ห้อของเขาเลยใช่ไหมฮะ
ปุ๋ยพลังหมี เป็นยี่ห้อคือทางชุมชนเนี่ยเขาจะรู้กันว่า ถ้าปุ๋ยอินทรีย์พลังหมีเนี่ย
ครับมาจากที่นี่อ๋อดี
คุณภาพ จะดีเยี่ยมนะฮะ
ครับผม
ซึ่งทางกลุ่มเขาก็จะผลิตสามารถอัดเม็ดใช้ในกลุ่ม
อ๋อ
นอกเหนือจากกลุ่มเขาก็จะใช้แบ่งปันให้ชุมชนรอบข้างใช้
ครับ
นะฮะซึ่งแต่ละปีก็มีคนมา สั่งจากชุมชนนี้ไปใช้ค่อนข้างที่จะเยอะ
ครับ
นะครับ อีกจุดหนึ่งที่ชุมชนตรงนี้ที่เรามาเลือกเนื่องจากว่าเป็นโรง เราจะมี ชุมชนนี้เนี่ยจับ ในส่วนของธกส.เข้ามาสนับสนุนก็คือว่าเราจัดตั้งเป็น โรงเรียนชาวนาเกษตรอินทรีย์
อ๋อมีสอนด้วยใช่ไหมครับ
โรงเรียนชาวนาเกษตรอินทรีย์เนี่ยเราจะเอานักเรียนซึ่งเป็นคนทำนานี่แหละเกษตรกรมาทำนาเนี่ยคือเขาก็จะมานั่งคุยกันมาปรึกษากันว่าอย่างสมมติว่าเขาจะทำเรื่องข้าวเนี่ย
ครับ ครับ
สมมุติว่าจะปลูกปักดำข้าวเนี่ยจะปลูก ต้นเดียว
อ่า
หรือสองต้นหรือสามต้นมันมีความแตกต่างกันไหม
โอ้โห
เขาก็จะมานั่งคุยกัน
เรียนกันละเอียดขนาดนั้นเลยนะครับ
เรียนกันอย่างนั้นเลยแล้วก็มีการจดบันทึก
โอ้
นะฮะจดบันทึกจนว่าถึงว่า มันมีข้อแตกต่างอะไรกันไหมก็จะไป
ครับ
พูดคุยแลกเปลี่ยนซึ่งในจังหวัดยโสธรเราเนี่ย
ครับ
มีโรงเรียนในลักษณะนี้อยู่9แห่ง
อ๋อทั้งจังหวัดนี่ใช่ไหมฮะ
นะฮะทั้งจังหวัดฮะ
ครับ
9แห่งโดยธกส.ก็จะ ไปสนับสนุนให้ มีครบทุกอำเภอ
ครับ
ตอนนี้กระจายอยู่ทั้งจังหวัด
อื
นะฮะ
ม
ในส่วนของโรงเรียนที่จะมาทำในเรื่องของข้าวอินทรีย์เพราะนั้น
ครับ
ที่ เมื่อวานที่เราเลือกเอาจุดนี้
ครับ
เป็นจุดที่นำเสนอเรื่องราวของข้าวอินทรีย์ยโสธร
อืม
เมืองวิถีอีสาน แล้วก็ข้าวอินทรีย์สู่สากลเนี่ย
ครับ
เราก็เลยมาเลือกเอาจุดนี้ นะครับ
อืมครับ
ทีนี้ในส่วนของผลผลิตเนี่ยตอนนี้เนี่ยโดยความร่วมมือเราเนี่ยช่องทางหนึ่งก็คือทางสกตยโสธรเนี่ย
ครับ
นะฮะสกตก็คือสหกรณ์การเกษตรเพื่อการตลาดลูกค้าธกสเนี่ย
ครับ
จะเป็นผู้มารวบรวมรับซื้อผลผลิตจาก ชาวนา
อ๋อมารับซื้อถึงที่เลยที่นี่เลยที่ศูนย์แห่งนี้ใช่ไหมครับ
ก็คือ ใช่ ทั้ง ที่ศูนย์แห่งนี้
อ๋อ
หรือว่าตามศูนย์โรงเรียนชาวนาที่เราว่านะฮะสกตก็จะไปรับซื้อเสร็จสกตก็จะไปผ่านกระบวนการแปรรูปก็คือสี
โรงเรียนชาวนาครับ อืม ครับ อ๋อ
นะฮะสีเสร็จก็จะบรรจุถุง
ครับ
เป็นบรรจุถุงเป็นผลิตภัณฑ์เตรียมที่จะส่งมอบ ให้กับผู้บริโภค
ครับ
นะฮะซึ่ง ผลิตภัณฑ์ ที่ทำร่วมกันตอนนี้ก็คือภายใต้ โครงการก็คือ โครงการไรบัดดี้
อ๋อนี่ฉลากผลิตภัณฑ์จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ
นะฮะ ผลิตภัณฑ์จะเป็นอย่างนี้ฮะอันนี้
อื ม
ผลิตภัณฑ์เราบรรจุ1 กิโลกรัม
ครับ
นะฮะ ก็โดย
ขายยังไงฮะราคาเท่าไหร่ยังไงฮะ
ราคาตอนนี้เนื่องจากว่ามันเป็นข้าวอินทรีย์ซึ่งถือว่าเราคุณภาพดี
ครับ
นะฮะ ในโครงการก็คือว่า1 กิโลเนี่ยเราจะจำหน่ายที่84 บาท
อ๋อก็ไม่แพงนะฮะถือว่ายังไม่แพงนะครับ
ก็ไม่แพงฮะแต่ ถ้าตามทั่วๆไปมัน 100 กว่าบาทครับทีนี้ใน84
ตามท้องตลาดใช่ครับ
บาทเนี่ย
ครับ
มันจะเป็นค่าจัดส่ง
อ๋อ
โดยผ่านช่องทางของทางไปรษณีย์
อ๋อนี่แหละจะสบายสะดวกมากยิ่งขึ้นสำหรับคนที่อยาก
นะฮะ คือถ้าท่านโทรสั่งเนี่ยก็สามารถเย็นปั๊บไปรษณีย์ส่งถึงที่ทันที
ครับ อ๋อ
ภายใน24 ชั่วโมง
ครับ
วันนี้ข้าวเขาเรียกว่าไลฟ์บัดดี้
ครับ
คู่บุญข้าว
อื
เพราะฉะนั้นจัดส่ง
ม
ไปรษณีย์ก็จะคิดค่าบริการอยู่ประมาณ24 บาทในการจัดส่ง
ถูกอยู่นะฮะ
นะฮะ
ครับ
ทีนี้ก็จะเหลือประมาณ60 บาท
อ๋อ
60 บาทนี้เรายังแบ่งไว้เป็น2ส่วน
ครับเป็นไงบ้างฮะ
คือจะแบ่ง50 บาทเนี่ยให้ตัวเกษตรกร
อ๋อรับไปเยอะหน่อย
เพราะตัวเกษตรกรเป็นผู้ผลิตต้องได้เยอะ
ครับเป็นคนผลิต ครับ
นะฮะและอีก10 บาท
อืม
10 บาทก็จะแบ่งอีกเป็น2ส่วน
ครับ
5 บาทเนี่ย5 บาทเนี่ยไว้สำหรับเพื่อ การกุศล อาจจะเอา5
อ๋อ
บาทนี้ไปบริจาคให้กับสถานเด็กเล็กชุมชนกำพร้า
ครับ
อันนี้5 บาท
อืม
อีก5 บาทหนึ่งก็ไว้สำหรับให้ทางในส่วนของ ชุมชน
ครับ
เกษตรกรเนี่ย เป็นกองทุนให้เกษตรกร ในการที่จะพัฒนาต่อยอด
อ๋อ ครับ
ผลิตข้าวอินทรีย์เรียนรู้ ต่างๆเพราะฉะนั้น
อืม
ตัวเกษตรกรเองเนี่ยก็จะได้ขายข้าว
ครับ
อย่างน้อยๆตันหนึ่งก็ 20,000 บาท นะฮะตอนนี้เราก็เลยทำตรงนี้
อ๋อครับ ครับ
ซึ่งเราก็ได้ดำเนินการในส่วนของโครงการข้าวเราเปิดตัว ครั้งที่หนึ่งอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์
ครับ
แต่ที่ยโสธรเนี่ยเป็นครั้งที่สอง ซึ่ง
อ๋อ
ในส่วนของธนาคารเองก็ให้การสนับสนุนในเรื่องของการผลิตข้าวอินทรีย์
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นในส่วนของ ท่านผู้ชมที่ดูรายการอยู่ถ้าสนใจอยากได้
ครับ ทำยังไงฮะถ้าผมสมมุติว่าผมอยากทานข้าวอยากจะสั่งซื้ออย่างเงี้ยครับ
ท่านสามารถที่จะ โทรศัพท์ไปที่สกต.
ครับ อ๋อ
ยโสธรก็ได้หรือโทรที่ธกส.ทุกสาขาในของจังหวัดยโสธรเนี่ยเพื่อสั่งซื้อข้าว
ของจังหวัด ยโสธร อ๋อ ครับ
ไรซ์บัดดี้ นอกเหนือจากท่านจะได้ทานข้าวที่มีคุณภาพต่อร่างกายแล้วเนี่ยท่านยังได้บุญกุศล
อืม ครับ ทำกุศลได้อีกด้วย
ทำกุศลนะฮะได้ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรและที่สำคัญเงินส่วนหนึ่งเนี่ย
ครับ
มันไปถึงผู้ ด้อยโอกาส เช่นเด็กเล็กคนชราต่างๆเนี่ยเราก็จะเอาเงินส่วนนี้ไปช่วย
ครับ
ในส่วนของพี่น้องที่ช่วยซื้อข้าวหอม มะลิอินทรีย์ของจังหวัดยโสธรครับ
ครับท่านครับเดี๋ยวนี้หลายๆจังหวัดในแถบภาคอีสานเองไม่ว่าจะเป็นภาคกลางเองเขาก็มีการชูนโยบายเรื่องของข้าวอินทรีย์เหมือนกันครับทางยโสธรเองนี่เราจะวางแนวทางในอนาคตยังไงครับที่จะพัฒนาให้เป็นไปตามวิสัยทัศน์ของจังหวัดเลยนะครับบอกว่าจะชูเรื่องของข้าวอินทรีย์นี้ขึ้นมา
ครับในส่วนของจังหวัดยโสธรโดยทางธกส.เองเนี่ย เราจะมีศูนย์เรียนรู้ ชุมชนต้นแบบของธกส.
ครับ
กระจายอยู่ทุกสาขา แล้วก็จะเอาเรื่องราวพวกนี้นะแต่ละที่แต่ละแห่งมีการผลิตมีจุดเด่นอะไรยังไง
ครับ
แต่ละศูนย์ก็จะเป็นเครือข่ายกัน
อ๋อ
ไปจับมือกันแล้วก็ถ่ายทอดเรื่องราวพวกนี้เพื่อที่จะขยายผลข้าวหอมมะลิอินทรีย์เนี่ยให้
ครับ
สามารถที่จะ ผลิตแล้วก็ส่งมอบให้ผู้บริโภคได้อย่างท่วงทีท่วงทัน
ครับ
นะฮะ
เป็นการเพิ่มช่องทาง
เพิ่มช่องทางและในส่วนของธกส.เองเนี่ยนอกเหนือจะ
ครับ
ให้กลุ่มทำแล้วเนี่ย เราเองก็ได้ไปร่วมมือกับทางธนาคารจับมือกับสกต.ในการที่จะหาตลาด
อ๋อ
คือตอนนี้เราภายในประเทศ
ครับ
เราก็ดำเนินการอยู่แล้วก็อนาคตวางไว้ว่าจะดำเนินการก็คือ ส่งออก
ครับ
ต่างประเทศ
นี่แหละครับที่ผมกำลังจะถามเป็นคำถามต่อไปว่าเรามองไปที่ตลาดต่างประเทศยังไงครับ
ครับ ตอนนี้มองที่ตลาดต่างประเทศนะฮะว่า
ครับ
มันจะเป็นการช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรพี่น้องชาวนาให้สูงขึ้น เพราะถ้าหากพี่น้องชาวนาอยู่ได้ธกส.ก็อยู่ได้
ครับ
นะฮะ
เป็นหน่วยงานที่ต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันกับพี่น้องเกษตรกรชาวนาอยู่แล้ว
ก็ ต้องพึ่งพาอาศัยเพราะว่า ถ้าไม่มีเกษตรกรหรือเกษตรกรยังลืมตาอ้าปากไม่ได้เนี่ย
ครับ
ธกส.ก็ยังต้องเหนื่อยแต่ถ้าหากเมื่อไหร่ทางพี่น้อง สามารถขายข้าวได้ราคาดี
ครับ
ธกส.เราก็ ถือว่าเราได้ทำภารกิจนี้สำเร็จนะ
ครับแล้วเสียงตอบรับจากเกษตรกรล่ะครับตอนนี้มีพื้นที่ในการปลูกเรื่องของข้าวอินทรีย์เพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมยังไงบ้างครับ
ในส่วนของ พื้นที่นะฮะจากเดิมเนี่ยชาวบ้านก็ยังกล้าๆกลัวๆกันอยู่เนื่องจากว่า
ใช่ครับ
ผลิตแล้วก็ไปขายโรงสีก็ได้ราคาเท่ากัน คือระหว่างข้าวหอมมะลิธรรมดากับข้าวอินทรีย์
อ๋อ ครับ
ไปขายโรงสีได้ราคาเท่ากัน
ก็ได้ราคาเท่ากัน
แต่เนื่องจากว่าหลังๆเนี่ยมีส่วนงานไม่ว่าจะเป็นส่วนราชการภาครัฐเอกชนเริ่มเข้ามา
ครับ
ทีนี้ ในแง่ของพื้นที่มีการเพิ่มขึ้น นะฮะตอนนี้เนี่ย ในจังหวัดยโสธรพื้นที่เพิ่มขึ้นประมาณ 400,000 ไร่
โอ้โห
นะฮะ
ครับ
ผลผลิตปีนี้เนี่ยคาดว่าน่าจะอยู่ประมาณสัก 20,000 ตัน
โอ้โหไม่น้อยเลยนะ
นะฮะ ไม่น้อยครับปีนี้
ครับ
นะฮะ
ครับเอาละมีอะไรอยากจะฝากถึงคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่ทั่วประเทศในตอนนี้บ้างครับสำหรับเรื่องของผลิตภัณฑ์ของเรานะครับแล้วก็เรื่องของข้าวหอมมะลิอินทรีย์ของจังหวัดยโสธรครับเชิญครับ
ครับก็อยากจะเชิญชวนทางผู้ชมทางบ้านนะครับ ถ้าท่านอยากจะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาให้ขายข้าวได้ราคาดีสิ่งหนึ่งที่ชาวนา เป็นห่วงเป็นใยท่านก็คืออยากส่งมอบความรู้สึกดีๆ ข้าวที่มีคุณภาพข้าวหอมมะลิอินทรีย์คุณภาพมีคุณธรรมสำหรับผู้ผลิตให้ผู้บริโภคได้มีสุขภาพที่ดีเพราะงั้นก็ฝากเชิญชวนนะครับสามารถที่จะ สั่งซื้อ ข้าวหอมมะลิอินทรีย์ไรบัดดี้ ผ่านทางช่องทางจากสกต.หรือว่าธกส.สาขายโสธรหรือธกส.ในเขต ของจังหวัดยโสธร
ครับ
ซึ่ง ไปรษณีย์ จะพร้อมที่จะส่งให้กับ ทุกท่านที่สั่งภายใน 24 ชั่วโมงครับ
ถึงบ้านแน่นอน
ถึงบ้านแน่นอนครับ
ส่งถึงหน้าบ้านเลย
ถึงหน้าบ้านครับตื่นเช้ามาสั่งตอนเย็นตอนเช้าได้
หุงเลย
ทานข้าวแน่นอนครับ
อ๋อครับผมวันนี้ขอบพระคุณท่านนะครับที่ให้เกียรติร่วมพูดคุยในรายการนะครับขอบคุณครับผมเอาละครับคุณผู้ชมครับเราจะไปติดตามกันต่อนะครับในแง่มุมของเกษตรกรชาวนาบ้างว่าเขาจะได้อะไรจากโครงการนี้นะครับแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นบ้างหลังจากที่มีการเข้ามาสนับสนุนมีโครงการนี้เกิดขึ้นครับ
ครับขอบคุณครับ ครับครับ ดีครับ
หลังจากที่คุยกับทางธกสแล้วนะครับผู้ซึ่งเป็นแม่งานหลักในการจัดทำโครงการนี้ขึ้นมานะครับคราวนี้เราจะมาพูดคุยถึงในแง่ของเกษตรกรกันบ้างนะครับเป็นผู้นำชุมชนครับคุณพี่สุทัศน์นะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่เป็นผู้ใหญ่บ้านของที่นี่ใช่ไหมครับ
ครับผม
ครับผมเป็นยังไงบ้างครับหลังจากที่มีโครงการนี้เข้ามาทำให้เกษตรกรเราหรือว่าชีวิตของการทำนาอินทรีย์นี่เปลี่ยนไปมากน้อยยังไงบ้างครับพี่
ครับก็คือเมื่อก่อนชุมชนเราก็ทำอินทรีย์อยู่แล้วนะครับ
ทำมานานไหมครับ
ครับทำมาตั้งแต่ปี47ครับ
2547
แต่ยังไม่ได้รับการรับรอง
อ้าวเหรอครับ
เพราะว่าทำก็เราทำกินในครัวเรือน
อ๋อ
กินเพื่อสุขภาพ
ครับผม
ส่วนขายก็ขายอยู่แต่ก็ได้ราคาตามท้องตลาด
ราคาต่ำ
ครับราคาต่ำก็เป็นข้าวอินทรีย์นะ
อ๋อครับผม
แต่ไม่มีการรับรองคือตอนนี้เรามี การรับรองจากมกท.
ครับผม
ครับ
รับรองว่าเป็น
รับรองว่าเป็นอินทรีย์ครับ
ข้าวอินทรีย์
ถึงได้มีเอกสารมีหนังสือมารับรอง
อ๋อ ครับผม
มีหนังสือมาการันตีว่าเราเป็นข้าวอินทรีย์แล้ว
ครับ
ครับ
หลังจากรับรองไปแล้วนี่เป็นยังไงบ้างครับผม
หลังจากรับรองไปแล้วก็ดีแล้วก็ตอนนี้ก็มีโครงการของ ไลบรารีเข้ามาส่งเสริมอีก
ครับ
ก็จะเป็นอีกทางนึงให้ เกษตรกรที่ ทำเกษตรอินทรีย์นี่มีช่องทาง ที่จะ ขายข้าวสู่ตลาด
ครับ
ให้คนที่ต้องการข้าวอินทรีย์ได้กินได้รู้ว่าข้าวอินทรีย์ของจังหวัดยโสธรเรานี่ มีคุณภาพ
ครับ
มากน้อยเพียงไหน
ครับ
ครับ
แล้วเกษตรกรในกลุ่มของเราเขารู้สึกยังไงบ้างครับได้คุยกันบ้างไหมว่าหลังจากที่มีโครงการนี้เข้ามาแล้วเนี่ย
ครับเกษตรกรก็ดีใจครับเพราะว่าเขาแต่ก่อนก็ทำเป็นอินทรีย์ก็ขายตามท้องตลาด แต่ตัวนี้เราจะได้ รู้ตลาดได้รู้ช่องทางว่าเราจะจำหน่ายให้ใคร
อ๋อ
เขาก็บอกว่าเขามั่นใจขึ้น
ครับ
กว่าแต่ก่อนก่อนจะมีโครงการเข้ามานะครับ
ครับคราวนี้เป็นอีกคำถามหนึ่งซึ่งเชื่อว่าคุณผู้ชมก็คงอยากรู้เหมือนกันนะฮะ
ครับ ครับ
ข้าวนี่อินทรีย์มีอยู่หลายจังหวัดมากเลยต่างคนก็ต่างชูว่าตัวเองหอมขาวอร่อยดีที่สุด
ครับ
ในโลกดีที่สุดในประเทศไทย
ครับ
ของข้าวยโสธรเองนี่ถือว่ามีเอกลักษณ์มีจุดเด่นตรงจุดไหนครับ
ข้าวยโสธรคือจุดเด่นก็คือเป็นข้าวหอมมะลิ105ซึ่งมันมีความหอมเป็นพิเศษ
ครับ
เวลาหอมแล้วขึ้นหม้อด้วยนะ
เวลาหุงจะขึ้นหม้อใช่ไหมครับ
ขึ้นหม้อด้วยหอมด้วย
อ๋อ
เวลาเราหอมไอหุงตอนเช้านะมันจะหอมไปถึง 3-4 ครัวเรือนเลย
ครับ
ครับ
จะแตกต่างจากข้าวปกติทั่วๆไป
แตกต่างจากข้าวปกติทั่วไปผมเคยไปอบรมหลายๆที่เขาก็ว่าข้าวหอมมะลิเหมือนกันแต่ผมไปกินแล้วไม่สู้ของยโส
รสชาติไม่เหมือนกันใช่ไหมครับ
ไม่เหมือนกันเลยครับ
อ๋อ
ของยโสมันจะนุ่มหอมด้วย
ครับ
ครับไปกินทางอื่นกลับมากินอยู่บ้านตัวเองสู้กันไม่ได้เลย
กินที่ไหนก็ไม่อร่อยเท่ามากินที่ยโสธร
ไม่อร่อยเหมือนของยโสธร
แบบนี้ก็ต้องอาจจะต้องมีการพิสูจน์นะฮะ
ครับ ครับผม
ถ้าคุณผู้ชมเขาดูอยู่เนี่ยอยากหุงแล้วทำให้มันอร่อยขึ้นหม้ออย่างที่ว่านี่ต้องมีวิธีการแตกต่างจากการหุงทั่วไปยังไงครับ
ซึ่งการหุงก็ไม่ยากครับก็หุงเหมือนข้าวทั่วไปครับ
อ๋อ
ก็หุงเหมือนข้าวทั่วไปไม่มีข้อแตกต่างอะไรเลย
ครับ ใส่น้ำเยอะน้ำน้อยอะไรเงี้ยไม่เกี่ยวใช่ไหมฮะ
น้ำเยอะน้ำน้อยเท่ากันครับครับ
อ๋อครับผม
ครับ
แต่ว่าความหอม
ความหอมแตกต่างจากที่อื่น
อันนี้ยืนยันเลย <laughs>
ผมเคยไปกินหลายๆที่
ก็ที่นี่ถือว่ามีเอกลักษณ์นะครับผมครับตอนนี้คุณผู้ชมชมรายการอยู่ครับผมอยากจะฝากอะไรถึงคุณผู้ชมครับคนที่จะมาซื้อข้าวเรานี่แหละนะครับผมเชิญครับ
ครับ ครับผมก็อยากฝากถึงท่านผู้ชมทางบ้านนะครับที่ชมรายการตัวนี้อยู่นะครับ ซึ่งข้าวอินทรีย์ของจังหวัดยโสธรได้ทำได้มาตรฐานของมกท.แล้วนะครับคือผู้บริโภคไม่ต้องห่วงเรื่องมาตรฐานเพราะว่าเรา มีนักส่งเสริมมี คนลงไปดูแลพื้นที่ที่ทำอินทรีย์ แทนพี่น้องผู้บริโภคคือ จะมีนักส่งเสริมไปติดตาม ไปตรวจแปลงทุกอาทิตย์ทุกเดือนแล้วก็มีการมาประชุมประเมิน ซึ่งสมาชิกที่ผ่าน สมาชิกที่ไม่ผ่านเราก็จะคัดออกคนไหนที่ทำไม่ได้เราก็จะคัดออก สามารถทำให้เป็นข้าวอินทรีย์ที่มีคุณภาพได้รับรองว่า 100% ครับข้าวอินทรีย์ของจังหวัดยโสธรครับ
ครับนี่เสียงยืนยันจากคนที่เป็นเกษตรกรตัวจริงเลยนะครับครับผมขอบคุณมากครับสุพัฒน์ครับขอบคุณครับ
ครับ ครับผม
สำหรับประเด็นสุดท้ายในรายการวันนี้ที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับก็คือเรื่องของมาตรฐานของข้าวครับซึ่งเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่มีความสำคัญมากเลยทีเดียวสำหรับผู้บริโภคที่จะเชื่อมั่นว่าข้าวของที่นี่นั้นมีมาตรฐานนะครับวันนี้เรามาคุยกับพี่หนูจันทร์กันนะครับผมสวัสดีครับพี่หนูจันทร์ครับ
ครับผม
ครับผมพี่ครับมาตรฐานข้าวของที่นี่เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
มาตรฐานข้าวของที่นี่นะครับก็จะมีการ ควบคุมอะไรการผลิตต่างๆ
ครับ
ครับมีควบคุมการผลิตเช่นนะครับ ก่อนเราจะทำนะครับ ยกตัวอย่างอย่างคันนานี้ก็ประมาณสูง1 เมตร กว้าง1 เมตรนะครับ
อ๋อ ครับ
รอบบริเวณคันนา
ใหญ่กว่านี้ก็ไม่ได้เล็กกว่านี้ก็ไม่ได้
ครับใหญ่ได้นะครับใหญ่กว่า 1 เมตรได้ครับผมแต่ไม่ให้เล็ก
ใหญ่กว่านี้ได้อ๋อครับ
กว่า1 เมตร ต่ำกว่า 1 เมตรนะครับอันนี้คือมาตรฐานของกมท.เขา
อ๋อ ครับ ครับที่เขากำหนดมาครับ
ครับและกำหนดนะครับเขากำหนดนะครับแล้วก็ไม่มีสารเคมีอะไรต่างๆเนี่ย
อ๋อ
ที่ผ่านนะครับ
ครับ
ผ่านที่แปลงนานะครับ
อ๋อ
แล้วก็ เราก็ เรื่องปุ๋ยนะครับทีนี้ก็พูดถึงเรื่องปุ๋ย
ครับ นี่หัวใจสำคัญเลยแหละครับ
ครับนี้คือหัวใจสำคัญเรื่องปุ๋ยนะครับก็เน้นนะครับก็พวกอินทรีย์นะครับ อินทรีย์ล้วนๆนะครับ
ครับ
ไม่ให้มี
สารเคมีเข้ามาเจือปนเลย
สารเคมี อย่างใดนะมาเปื้อนมาปนนะครับปนกับ
ครับผม
ปนเปื้อน
ครับ แล้วพวกพันธุ์ข้าวพวกอะไรอย่างเงี้ยล่ะครับ
พันธุ์ข้าวนี้ก็คือเราจะใช้คัดพันธุ์เองนะครับ
อ๋อยังไงครับ
ไม่คุกยาไม่คุกยาพวกสารเคมีอะไรเลยนะครับ
ครับ
คัดพันธุ์เองนะครับคัดพันธุ์เอง นะครับพวกพันธุ์ข้าวอะไรนี้
ครับหลังจากนั้นก็เข้าสู่กระบวนการ
ครับหลังจากนั้นก็เข้าสู่กระบวนการการผลิตนะครับก่อนนั้นก็มีการเตรียมดินนะครับเตรียมดินก็มีหว่านถั่วแล้วก็ไถกลบ
ทำนาตามปกติ ครับ ครับ
แล้วก็ หว่านปุ๋ยพวกชีวภาพ
ครับ
ปุ๋ยอินทรีย์แล้วนี่ก็หว่านแล้วก็หว่านถั่วนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็ไถกลบ ต่อสั่งอะไรทำนองนี้นะครับแล้วก็
ครับ
เตรียมดินนะครับ
คือเตรียมดินเสร็จแล้วครับผมครับ
เตรียมดินก่อนครับเตรียมดินเสร็จแล้ว
หลังจากนั้นล่ะครับ
หลังจากนั้นก็ เราก็ตกก้านะครับตกก้าตกเขาเรียกตกก้านะครับเราก็นำพันธุ์ข้าวนี้แช่น้ำประมาณนั้นก็เอาไปงอกแล้วก็
ครับ ครับ
เราก็เอาประมาณสัก21 วันครับก็พอประมาณแล้วก็เอามาปักดำนะครับปักดำ
ครับ
ก็ ไม่ใช่นาหวานนะครับนาดำ
อ๋อใช้เป็นนาดำเท่านั้น
เป็นส่วนมากเป็นนาดำนะครับผม
ครับผมครับ
ครับ
หลังจากนั้นก็ดูแล
ก็หลังจากนั้นก็ดูแลนะครับแล้วก็ไม่เฉพาะเกษตรกรดูแลนะครับมีนักส่งเสริมนะครับลงมาดูแลลงมาควบคุมดูแลนะครับมีนักส่งเสริมครับ
ครับ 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 เขามาดูบ่อยไหมครับหรือว่ายังไง
มาดู เขาจะมาดูแลทุกระยะนะครับมาดูแลมาตรวจแปลงมาดูแลทำนองนี้นะครับ
อ๋อ ครับ
อย่างน้อยก็เดือนหนึ่งก็ประมาณ2 ครั้ง
อ๋อ
ครับผมเดือนละ2 ครั้ง3 ครั้ง
ครับ แต่ว่าก่อนหน้านี้คือไม่มีหน่วยงานไหนเข้ามาคือเราทำกินกันเอง
ครับผม ทำกันเองนะครับ
อ๋อแต่ตอนนี้มีมาตรฐานรองรับแล้ว
ตอนนี้มีมาตรฐานนะครับมีการรับรองอะไรทำนองนี้
ครับ
ครับ
ช่วงท้ายแล้วพี่พูดให้คนที่ดูรายการตรงนี้เนี่ยเขาเชื่อมั่นและมั่นใจข้าวอินทรีย์ของจังหวัดยโสธรและก็ข้าวอินทรีย์ของกลุ่มของเราครับ
ครับข้าวอินทรีย์ของกลุ่มของเรานี่ก็ตอนนี้นะก็ พอมีได้มีการยอมรับนะครับยอมรับ กับ ระหว่างจังหวัดยโสธรแล้วก็หลายๆจังหวัดนะครับ
ครับ
มีเกษตรกรมีพี่น้องคนไทยนี่ยอมรับ ว่าเป็นข้าวนี้ได้รับรองมาตรฐานปลอดภัยครับได้ปลอดภัยต่อ ชีวิต กับพี่น้องคนไทยเราเวลาบริโภคทำนองนี้นะครับได้มีการยอมรับครับ
ครับผมเอาละครับวันนี้ขอบคุณพี่มากนะครับที่มาให้รายละเอียดของมาตรฐานของข้าวนะครับ
ครับผม ครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับนี่คือทั้งหมดของรายการของเราในวันนี้นะครับผมจะเห็นและก็เชื่อมั่นถึงคุณภาพของข้าวในโครงการไรซ์บัดดี้แล้วนะครับซึ่งถือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับของเกษตรกรและก็เป็นช่องทางการจัดจำหน่ายที่มีความสะดวกและก็มีความรวดเร็วมากขึ้นผ่านทางช่องทางของไปรษณีย์โดยความร่วมมือของทางธกสครับนี่คืออีกหนึ่งนโยบายสำคัญนะครับเป็นวิสัยทัศน์ของจังหวัดยโสธรที่จะก้าวเข้าสู่การเป็นเกษตรอินทรีย์ในแบบสากลครับวันนี้ผมประเทศธาระพร้อมทีมงานนะครับและก็ผู้ร่วมรายการทุกท่านลาคุณผู้ชมไปด้วยเวลาแต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ